สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า My Starter Winter CarMechanic นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ เป็นเกมมือถือที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม My Winter Car นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ ผู้เล่นจะได้ทำการปรับแต่งในส่วนของตัวรถของผู้เล่นเอง อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับ มาแล้วนะครับผมอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับ เป็นเกมที่อ่าจริงๆเป็นเกม Open World นะครับ ที่ผู้เล่นจะได้ทำการประกอบรถเองนะครับนะในชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เห็นค่อนข้างฮิตใน พี ซี เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่าเกี่ยวกับหิมะนะครับ มันจะมีภารกิจอยู่ตรงนี้เนาะเออ แล้วก็มีคงมีของนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ภายในเกมด้วยนะครับ นะ จริงๆมีตั้งค่าด้วยนะอย่าลืมเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมปิดเสียงดนตรีเนาะกราฟิกก็มีที่ High นะครับ ภาษาไม่มีภาษาไทยนะ เออไม่มีภาษาไทยนะครับ เออ โอ้โหมันออกไม่ได้ เฮ้ยแต่ว่าภาพมันก็พอใช้ได้อยู่นะ โอเค คืออย่าง เอา เดี๋ยว ตัวละครอ๋อมันมีอากาศหนาวอยู่นะครับ เมื่อกี้ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคเข้านี้ยังหนาวไป อืม อ่ะปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อน อ่า โหเปิดทีแม่งกระเด็นเลย อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหน นี่ปะ โอเค เอากุญแจใส่ไว้ก่อนคือบ้านนี้แม่งกุญแจเยอะมาก กุญแจแบบเยอะเยอะแล้วก็ ไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนด้วยนะครับ อันนี้ไงไฟ โอเค แสงสว่างมา
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
โอเค ค่าความหิว กินอันนี้ก่อนได้ไหม กินก่อน โอเค เสียงโอเคอยู่นะครับ หิวน้ำ กินน้ำก่อนได้หรือเปล่าเอ่ย อันนี้ได้ไหมล่ะ ไม่ได้เหรอ โอเค กินแม่งให้หมดเลย อันนี้ อันนี้ได้ ได้ไหมล่ะ อันนี้ได้ไหมล่ะ ถอยมาก่อน โอเค เอากลับไปเก็บ ปิดก่อน อยู่ข้างล่าง มันจะมีภารกิจนะครับ เพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวมันมีอะไรอีกไหม อ่า กุญแจ หยิบเอามาก่อน เปิดครับ วิ่งได้ไหมโอ้โห ยังหนาวเลย ยังหนาวเลย เหมือนเรายังเตรียมตัวไม่พร้อมนะ เดี๋ยวกลับเข้ามาก่อน มันต้องมีอะไรที่เราสามารถทำได้ดิ วางไว้ก่อน นี่ไงถุงมือ อันนี้ล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Music Control ไม่ใช่ โอเค มีอะไรอีกไหม เอ่อ ไฟ เฮ้ย อันนี้อะไร อ๋อ อ๋อ อย่างนั้นแหละผมเนี่ย เออ โอเค น่าจะพร้อมออกไปด้านนอกแล้วนะครับ นะ มาตรงนี้ ใช่ไหมวะ ใช่สิ โอเค อันนี้ อ่า น่าจะต้องใช้ไม้เนาะ เดี๋ยวขวานอยู่ไหนวะเนี่ย ขวานอยู่นี่ ขวานอยู่นี่ โอเค นี่ครับ โอ้โห เป็นเกมเหมือนไอ้นี่ไปแล้วนี่ครับ Survival อะไรก็ว่ากันไปนะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห Stamina slow เฮ้ย too low เฮ้ย แล้วทำไงให้กลับมาล่ะ เอาแค่นี้ก่อนได้ไหมล่ะ โอเค มาเดิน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  เดี๋ยวไปหยิบไอ้นี่ก่อน หยิบของแรงนะครับ หยิบของแรง ของแรง ของแรงนิดนึง เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน อ้าว เอานี่ไงอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปหยิบไอ้นี่มาก่อน เอามาโยนใส่ในนี้ แล้วก็อันนี้ ทำการจุด โอเค เรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิก็สามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเติมไม้สักเล็กน้อยนะ สักอัน ไปแบบนี้เลย เฮ้ย เป็นเกมที่น่าสนใจนะ แผนที่มันก็ใหญ่อยู่นะครับ เติมไปก่อน เติมไปก่อน อ่ะ เติมอีกอันหนึ่ง อันนู้นอะไร อันนู้นคือยัง ใส่ไปนะครับ เวลาก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับในเกมนี้ อ๋อมีท่าทาง โอ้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  ได้ด้วยเหรอ เอ้ย ไอ้มี emotion อ่า emotion เขาเรียก emo อะไรวะ emote เออ นี่ครับ อันนี้จะเป็นรถที่ เออ ถ้าเราประกอบได้อะนะ เดี๋ยวดูกัน อ่ะ อันนี้ ยกไปประกอบนะครับ มันจะมีคำสั่งบอกอยู่มั้งเนี่ย เอ โอเค น่าจะเล่นแบบนี้นะครับ <coughs> จะพวงมาลัยไปติดก่อนได้ไหม โหแล้วก็จะประกอบเสร็จคันหนึ่งแต่ว่าท่านผู้ชมครับเราเข้ามามันจะมีบอกอยู่เนาะ ว่าใส่ได้ไหมแล้วก็บางอันนะครับ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเราใส่ไปแล้วมันใส่ไม่ได้มันก็จะบอกเนาะเช่นแบบนี้ ถ้ามันใส่ถ้ามันใส่ไม่ได้มันก็จะบอกว่ายังไม่อ่าใช่ที่ติดตั้งอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องหาวัสดุอื่นหรือว่าอะไรแบบนี้มาทำการติดตั้งเพิ่มเติมก่อนเอาที่ผมเดาๆแล้วก็คิดว่านั่นจะประกอบได้เนาะ นี่ครับมีส่วนอยู่ โอเคมีสองอันด้วยเนาะแล้วดูอะไรเพียบเลยนะ กว่าจะประกอบเป็นคันผมคงไม่ประกอบให้ดูจะเป็นคันนะท่านผู้ชมครับน่าจะนาน น่าจะนานเราแค่แบบเออเป็นโครงสร้างให้ดูนะประมาณหนึ่งนะครับให้เด็กมันดูไม่ใช่ละ เออ อันนี้ล่ะ มีจุดบอกไหมเอ่ย นั่นเหรอ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ผิดพลาดทางเทคนิคอันใหญ่หลวง ผมบอกเลยนะว่าผมค่อนข้างเออมั่วเนาะเราเอาที่ไอ้นี่มัน บอกนะว่ามันจะใส่ได้นะครับ นี่ เราก็ใส่ไป มันต้องประกอบเรียงลำดับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมั้งมันถึงจะประกอบได้ มันไม่ถูกขั้นตอนมันก็ไม่ให้ประกอบนะครับ โอ้ my god อันนี้ล่ะ ใครมีความรู้เรื่องรถอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยมั้ง แต่จริงมันก็มีคำสั่งช่วยแหละ เออมันติดตั้งได้ก็ติดไปก่อน เราประกอบแบบ เรื่อยๆแบบชิวๆ แล้วก็เออตัวนี้กระจกไหม เบรกเหรอ เออเบรกไอ้ที่ที่เท้านะพูดดูเป็นไงเป็นกระจกวะ ดูเป็นกระจกไปเฉยเลย เนี่ยอันนี้มันก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ คือเป็นเกมที่แบบฮิตมากนะครับนะสำหรับไอ้เกมเนี้ย เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ